Mm-hmm. Yeah. Ooh. Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ประมาณสามสิบปีที่ผ่านมา เคยมีเหตุการณ์หนึ่งทำให้วงการกฎหมายเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยมีเหตุการณ์ของครอบครัวหนึ่งมีลูกสองคน เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แต่ช่วงหลังๆมานี้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องออกหางานเพื่อเลี้ยงลูกและเมีย
เออพอไว้ไปหางานทำบ้านเรามันอยากจนเศรษฐกิจยังไม่ได้ดี
แล้วพอจะไปหางานทำที่ไหน
กรุงเทพเพราะว่า พอคิดว่าโลกกรุงเทพมันเศรษฐกิจมันดีไม่มีพวกก่อสร้างเรื่อยๆนะ
พอแน่ใจแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะเพราะว่า บ้านเรา มันอยากจนถึงว่าเศรษฐกิจก็ไม่จะมีคนว่าจ้างที่เราไปกรุงเทพว่า เพราะว่า มัน ฟังนู้นเศรษฐี คนลงคนเลือกก็มีคนจ้าง
ถ้าพอมั่นใจแล้วแม่กับลูกจะรอพออยู่ที่บ้านนะ
ลูกเป็นห่วงพ่อนะ
พ่ออย่าไปนะหนูอยู่กับใคร
มันต้องไปไม่งั้นไม่มี เงินมาส่งเสียครอบครัว
พอเรามากินข้าวกันเถอะ
เอาพ่อแม่ อ๋อ พอจะไปแล้วจริงๆอ่ะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวไม่ทัน
พ่ออย่าไปนะ
พอไม่ไปไม่ได้อ่ะ
ไม่ไปแล้วครอบครัวเราจะอะไรกินนะน้อง
งั้นพอ ลูกจะรอพอที่นี้นะ
พ่อรีบกลับมานะ
พอ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพอรีบกลับ เสร็จงานนี้
พอเดินทางดีๆนะ
พอไปแล้ว
พ่อ
เดี๋ยวไม่ทันรู้
นา นานา นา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  จากบ้านนอกสู่เมืองฟ้า เดินมาตามหัวใจ จากมาตามความฝันที่ใฝ่ หวังว่าต้องได้ดี บ้านวันนี้เหมือนเดิมไหม
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม
อืม่แรงเยอะแล้วเว้ย
มา พบพาคนไม่รู้จัก
ลงไปเมียไปเลยใช่ปะ ไป
จากคน ที่รัก
มีคนอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
รอแป๊บแป๊บ
นี่ผมเอาของมาส่งครับ
อะไรอะค่ะ
นี่ชายบ้านนายสวิตตะสกิตตะลิงนะจ้าไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
อืมครับนี่ผมเอาของมาส่งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อะไรอะผี
แกะดูนะ แม่แม่ขอส่งตั้งมา
อะไรล่ะลูก
ขอส่งตั้งมาให้
ที่ขอส่งตังมาให้เราจะไม่อับตายกันแล้วใช่ไหม
ใช่แม่ วันนี้เราเราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
แกงส้มไม่รู้พอเรามีตังค์แล้ว
เออได้ได้
ที่เราสองได้มาผูกพัน
เหนื่อยไหมจ๊ะพี่กินน้ำหน่อยไหม
ที่ฉันไม่เจอเธอ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ แล้ว
คิดถึง
แล้ว
ทุกนาที
แล้วพี่เมื่อยไหมเดี๋ยวน้องนวดให้
ห่างหาย
อ๋อไม่เป็นไร
ไกลวัน
สบายสบาย
จ๋าเดี๋ยว
ได้สิ เมื่อไหร่ดีล่ะ
พรุ่งนี้ดีไหมคะ
อ่าพี่ว่าก็ ดีนะ คืนนี้จะได้พักผ่อนด้วย
ค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ
ลูกมานั่งทำอะไรกันตรงนี้
มานั่งรอพ่อแม่
คิดถึงหมอ
แม่ก็เป็นห่วงพอเหมือนกัน เมื่อได้พอจะกลับมา
นี่ก็ผ่านไปสามเดือนแล้วแม่พอก็เงียบหายไปเลย
ตังก็ไม่ส่งมาจดหมายก็ไม่ส่งตัวก็ไม่กลับ พอจะเป็นอะไรไหมนี่
ไม่ งั้นเราไปหาพ่อกรุงเทพไหมแม่
ไปไหมแม่
ก็ดีนะลูก
ตังเราก็พอมีอยู่นะแม่
เราจะไปต่อเช้ากันเลยไหม
ได้ได้
ไป
ไปหาพ่อคิดถึงหมอ
คิดถึงหมอ
กินนมก็ลูกกินนมก็ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
โอ้โหนี่หรือบางกอกนี่หรือบ้านนอก
หลายศอกหลายวา
แม่ ใช่ ลูกแม่งั้นเราไปหาพ่อกันเหรอไป
ไปเราไปหาพ่อกันดีว่า
ผู้คนเดินชนหัวไหล
โอ้
ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
นั่นไงรู้คนแต่ว่าเลยเราไปท่ากันดีว่าเรารู้จักขอเขาเราไหมไปไป
ไปไปไป คุณคุณรู้จักคุณสุวิทย์
สกิดตะลิงนะจ๊ะไหมจ๊ะ
อ๋อครับคุณสุวิทย์เหรอครับ ผมก็ แล้วพวกคุณเป็นอะไรกับเขาล่ะครับ
ฉันเป็นเมียของพีสุวิทย์และนี่ก็คือลูกของพีสุวิทย์
อ๋อครับ งานก่อสร้างมันเสร็จไปแล้วอะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่กับเมียใหม่หรือเปล่าครับ
พอดีว่าว่าพอของเรามาทำงานที่นี่ต้องห้าเดือนไม่ติดต่ออะไรกลับบ้านอะไรเลย
ครับผมก็ไม่รู้สิครับ
เราก็เลยมาตามหา
ผมว่า
ไม่จริง
ไม่จริงพีสุวิทย์ไม่ใช่คนพนัน พ่อทำไมพ่อทำกับแม่แบบนี้ แม่แม่ลูกหิวข้าว แต่เราไม่มีตังค์นะลูก ทนก้อนได้ไหม เอานี่นี่นี่กินน้ำก้อนดีกว่านะกินน้ำประทังไปก้อนนะลูกเพราะเราไม่มีตังค์ เอาน้องกินน้ำ อดทนหน่อยนะลูกเดี๋ยวเราก็จะเจอโพกันแล้ว
ค่ะแม่
นี่นอนนะลูกนะตอนเช้าเราจะออกตามหาพอกันอีกเราคงจะได้เจอพอนะ นอนนอนนอน เฮ้ยเสียงอะไรพัดนั้น ลูกลูกลูก ตื่นก่อนตื่นก่อน เดี๋ยวลูกตื่นก่อนเดี๋ยวแม่มานะ เฮ้ยนั่นลูกนุ่นเราแก็บไปฝากลูกดีว่า
เฮ้ยนั่นคุณจะทำอะไรนะ เฮ้ยนั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะขโมยทรัพย์สินราชการใช่ไหม
ฉันไม่ได้ขโมยฉันจะเอาขนมนี้ไปให้ลูกของฉัน
คุณไม่ต้องมีข้ออ้างนี่หลักฐานคามือเลย คุณมอส
ฉันไม่ได้ขโมยจริงๆนะ
คุณมอสจับไปโรงพัก
เชิญโจทก์ครับ
ทางเทศบาลวัดลิงกบขอฟ้อง นางสมศรีสกิตลิ่งนะจ๊ะข้อหาขโมยทรัพย์สินราชการ
ครับ เชิญจำเลยครับ จากข้อกล่าวหานะครับ คุณขโมยลูกขนุนนะครับ เพื่ออะไรครับ
ฉันไม่มีเจตนาขโมย ฉันต้องการนำขนุนที่ได้ไปให้ประทังชีวิตให้ลูกของฉันกิน เพราะฉันไม่มีเงิน
ครับ เชิญกลับนั่งที่ครับ ครับ เชิญโจทก์อีกครั้งครับ โอเคครับ คุณมีเรื่องเหรอ โอเคครับ ครับสำหรับคำพิพากษานะครับ ข้อกล่าวหาที่ว่า คดีลักลูกขนุนนะครับ ในฐานะผู้พิพากษาผมขอตัดสินพิพากษาว่า ทางจำเลยมิได้ ตั้งใจหรือเจตนานะครับ จะมีข้อพิพากษา ซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่ตก เป็นของโจทก์ไม่ได้ และมิเป็นประโยชน์แก่ประชาชน แม้แต่เหตุอันใดนะครับข้อพิพากษาข้อนี้จึงตกไปนะครับ กับผมยกฟ้องครับ ปิดศาลครับ